หลายๆคนคงรู้แล้วนะคะว่าวันนี้เป็นวันอะไร วันนี้เป็นวันที่ละครเรื่องสองเสน่หาจะ on air แล้วนะคะ on air เป็น ep แรกแล้วนะคะ ตื่นเต้นมากเลยอะ และทุกคนก็คงจะรู้อะเจน เจนบอกอีเดือน <laughs> รอดูเลย ใจเย็นๆนะคะ อย่าเพิ่ง สวัสดีค่ะ พี่คิมแปดเม็ดขอบคุณค่ะ อ่ะหลายๆคนคงรู้แล้วนะคะว่า พระเอกของคิมในเรื่องนี้คือใคร ซึ่งเราเคยร่วมงานกันมาแล้ว มีใครอยากจะคุยกับเจมส์ไหมคะ เดี๋ยวเราจะลอง ทักไปหานางดูว่านางอ่ะ จะไลฟ์ ด้วยกันไหม อ่ะ เดี๋ยวกันนะ ทำยังไงนะ um, send a request เหรอ ทำยังไงแล้วนะ อ่า นี่ไง ไม่ใช่ คิมจะดึง ลองดึงเจมมานะคะ ดูซิว่านางทำอะไรอยู่ นางจะมาไลฟ์กับเรา Waiting for James underscore James มา สวัสดีนะคะ มายัง จริงดอง From Morocco. Oh, hi. Hi, Colombia. ตอนนี้คืออยู่หน้าทีวีแล้วนะคะ คือรอดูละครแล้วเลยอ่ะ อันนี้ก็อีกสิบนาทีละครจะมาแล้วนะคะ เราก็จะมาคุยกัน เล่นๆก่อนนะคะ ตอนนี้คือ มีใครอยู่หน้าจอแล้วหรือยังคะ เจมส์ เจมส์มาเข้าห้องน้ำเหรอคะ คุณ send request อ่ะ แต่งหน้าสวยดูละคร พี่ส้มอ้าเจมส์ hi
สวัสดีครับ Hello Kim.
Hi.
Hi.
Oh my God, you got a light there. Lighting, I like your lighting.
What light? Like my light.
<laughs>
There's no lighting right here. It's just like natural.
Shut up. โอ้ย sorry ขอโทษค่ะ เราลืมลืมไป
ไม่เอา ไม่
ลืมไปลืมไปอ่ะพูดภาษาไทยกันนะคะ จริงๆไม่ค่อยชินกับการพูดภาษาไทยกับยูเลย
ครับ
แต่ว่าโอเค
ถูกต้อง
มาเรามาพูดภาษาไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เจมส์ยูมีเสื้อด้วยอ่ะ
นี่ ทุกคนเขามีโหมดครับแล้วของคิมไปไหนอะครับ
คือจริงๆไอก็จะได้แล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้ซักไง ก็เลย <laughs> ยังไม่ยังไม่กล้าใส่ก็ต้องซักก่อน
คิมเบอร์รี่ครับคุณคุกิมิยัสนะครับเขาถามว่าฝาแฝดหายไปไหนคิม
ฝาแฝดหายไปไหนคิม ต้องรอดูค่ะ วันนี้สองทุ่มยี่สิบ แล้วก็เดี๋ยวจะรอดูอ่าละครของพี่แบร์เหมือนกันนะคะ
วันที่สิบสี่นะครับผม
อ่า วันที่สิบสี่ So how are you James เป็นไงบ้าง
ก็ ไม่ได้ทำอะไรเลยครับเลี้ยงหมาแล้วก็รอดูละครครับ
เออ คือแบบคนรู้เยอะแล้วอะว่าไออะทำอะไรวันวันหนึ่งเพราะว่าไอก็โพสต์ตลอด แต่อยากรู้ว่า you อะทำอะไรหนึ่งวันของเจมมีอะไร
คิมเบอร์รี่ให้คิมเบอร์รี่ถามใช่ไหม
ใช่ไออยากรู้
ก็ไม่ได้ทำอะไรมากครับอยู่บ้านแล้วก็รอดูละครแล้วก็เลี้ยงลูกหมาสองตัวครับผมไมโกะกับโฮกังครับ
เออ ได้มาใหม่แล้วใช่ไหม
ใช่มีตอนนี้เป็นทั้งผู้ชายและผู้หญิงครับไมโกะคือตัวผู้หญิงโฮกังคือตัวผู้ชายครับ
โอ้ น่ารักมากบอกเลย อยากเจอมาก
อยากเจอไหมเดี๋ยวหยิบ
อ่ะ อะไรนะ
อยากดูไหมหรือจะคุยเรื่องละครก่อน
เอ้ย เอามาดูก่อน เรายังมีเวลาอยู่
โอเคโอเคโอเค
นี่ยังไม่ เอามา เอามา มา
อยู่ในกรง
อะไรอ่ะคือข่าว
กรง
ไมโกะก่อนก็ได้
ไม่โกะแล้ว
ไมโกะโตขึ้นมาก
อุ้ยได้ยินเสียงพี่หา อันนี้ไมโกะใช่ไหม
บ้านพี่หยานี่คือไมโกะ
ไมโกะไมโกะ
โกะ ไมโกะจำได้
จำพี่คิมได้ไหม ไมโกะ อ้า ไมโกะ
จุบซี
ไมโกะอ๋อ ถ้าเป็นผู้หญิงไมโกะจะไม่สนใจใช่ไหม ต้องเป็นผู้ชาย
นี่ก็กำกับอยู่นะพี่หยา
จุดปากสิ จุดปาก
โอ้ย เออ เหมือนที่พี่อาบอกจริงๆแหละ มันชอบผู้ชาย
ดูดูเอ่อโฮกังนะครับตัวผู้ชาย
เออ แล้วไออยากรู้ว่า character ของ คุณวาลิสเนี่ย เหมือน you ไหม ฮัลโหลเจมส์ เอาหายไปไหนเนี่ย ได้ยินป่ะ เมื่อกี้คำถามของไออ่ะ
ได้ยินครับ character ของคุณวาริสอันนี้โฮกังนะครับ
โอ๊ยน่ารักมากเลยอ่ะ โอ๊ย โอ๊ย ปากมันคงหอมเหมือนกาแฟเนาะ ตอนเนี้ย
อะไรคือของอะไรนะ
ลูกหมาปากมันจะหอมเหมือนกาแฟ ปากมันดิอ้าอ้าดิ จับมันแหกปากแล้วดมอ่ะ เออ กินเหมือนกาแฟปะ
กินเหมือนอาหารหมาครับ ก็คุณวาริส character ก็เป็นคนที่ เอ่อเป็นคนที่เข้าใจโลกเข้าใจอะไรหลายๆอย่างเพราะว่าชีวิตก็ผ่านเอ่อ เขาเรียกว่ามรสุมมาหลายๆรอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักหรือเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักหรือเป็นเรื่องของงานก็เขาก็จะเข้าใจชีวิตครับแต่แล้วก็เป็นคนรู้ทันคนทีนี้ เขาก็จะแต่มีปมอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความรักเขาผิดหวังเรื่องความรักมาก่อน เขาเคยแต่งงานแล้วแล้วผิดหวังทีนี้นั่นก็เป็นปมในความในใจเขาเพราะฉะนั้นเขาก็จะตั้งเป้าว่า ความรักครั้งต่อไปของเขาอาจจะต้องไม่ล้มเหลวนะคุณวาริสจะเป็นอย่างนี้ครับเป็นคนจริงจังหน่อย
เหมือนเพลงที่เพิ่งออกมาใช่ไหมชื่อเพลง
ฮะ
ครึ่งครึ่งหนึ่งของใจเหรอครึ่ง <laughs> ชื่อเพลงอะไรนะเพลงที่เพิ่งออกวันเนี้ย
เออ
เพลงของวาลิสอ่ะ
ไม่แน่ใจนะ
จริงๆ วาลิสมากเลยนะ
ไม่ปรึกษาเลยอ้วน พูดไปเรื่อย
ครึ่งหนึ่ง แล้ว character ของเดือนหยาดกับพี่ล่ารักล่ะครับเป็นไงบ้าง
โอ้เอาคนไหนก่อนดีอ่ะ
เอาพี่ล่ารักก่อนก็ได้ครับ
เอาของพี่เนาะพี่ก็เป็นคนที่รักครอบครัวมากๆแล้วก็ทำได้ทุกอย่างเพื่อพี่สาวเพราะว่าโตมาก็มีกันอยู่แค่สองคนแล้วก็มีคุณป้าเลี้ยงไม่ได้มีพ่อกับแม่ที่เลี้ยงก็เลยรู้สึกว่าแบบต้องทุ่มเทให้กับครอบครัวซะส่วนใหญ่คือจริงๆแล้วเขาดูเป็นคนที่แบบเป็นหัวหน้าครอบครัวดูเป็นคนแข็งแกร่งแต่จริงๆแล้วเป็นคนที่อ่อนไหวมากแล้วก็เป็นคนที่ทำตามความรู้สึกของตัวเอง อืมแต่ว่า ก็จะมีอุปสรรคมากมายแหละ อืม
อืม
ส่วนของเดือนหยาดเนาะเดือนหยาดก็เป็นคนที่ทะเยอทะยานไม่รู้จักพอ เพราะว่าจริงๆก็คือมีปมก็คือขาดความรักจาก ป้าป้ากล้วยอะไรนะ อืม ก็ก็อยากให้ทุกคนดูแล้วกันนะคะว่า ความเจริญเติบโตของตัวละครทุกตัวเนี่ยมันจะไปในทิศทางไหนเพราะว่าไม่มีใครที่แบบเป็นผ้าขาวเลยในเรื่องนี้ทุกคนเป็นสีเทาหมดไม่มีใครดีไม่มีใคร คือมันมีเหตุผลที่มาที่ไปอ่ะของตัวละคร
อืมเห็นด้วยครับพูดได้ดีมากเลยครับ
เอออ่ะพูดบ้างสิ
คืนคืนนี้ตอนแรกเราจะได้ดูอะไรกันครับ
เอาจริงๆนะไอพยายามที่จะแบบคิดแล้วอะว่าวันนี้ มันจะมีอะไรบ้าง
เพราะเราถ่ายกันมาหลายหลาย
ไอ เลยอะ
จำได้ไหม
แพ้แพ้
ไอจำไม่ได้ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเรื่องราวแค่ตอนหนึ่งอ่ะ มันมีเรื่องราวเยอะมาก
อืม
คือแบบมันมีปมเยอะมากๆเลยอ่ะ แล้วไอก็เลยจำไม่ได้ว่ามันคือเรื่องอะไรบ้าง เพราะว่ามันมันเยอะตั้งแต่ตอนแรกแล้วมันก็แซ่บตั้งแต่ตอนแรกเลยอ่ะ
อืมใบใบนิดนึงให้ให้แฟนๆฟังว่า ตอนแรกก็มีแท้งแล้ว
เออใช่มีแท้งแล้ว
แฟนเขาชอบถามมาว่าแบบ ต้องดูอะไรบ้างใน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 ละครเรื่องนี้นะครับผมแต่รับรองเลยแน่นอนก็คือได้เห็นพี่คิมในสองตัวละคร แล้วได้เห็นพี่คิมแบบทำสุดยอดการแสดงครับผม
โอ้ยแล้วก็ได้มาร่วมงานกับยูอีกครั้งหนึ่งด้วย เป็นเรื่องที่สอง
อือฮึอันนั้นน่ะสนุกที่สุดใช่ไหมลูก
อืม
ไปกันครับอยู่บ้าน
ฮะ อะไรนะ
นี่อยู่ไหนกันอ่ะ
อยู่บ้าน
ดูละครอยู่บ้านช่วงนี้
ใช่ รอดูละคร
คน ทุกคน work from home ก็ watch ที วี at home ด้วยนะครับดูละครพวกเราด้วย
ใช่ ใครไม่ได้ไปไหนก็รอดูละครเลย ก็ตั้งแซบตั้งแต่ตอนแรกเลย แล้วก็จะแซบขึ้นเรื่อยๆ แน่นอน ก็คือตอนตอนหนึ่งตอนสองก็จะมีการแบบ มีเรื่องราวที่มันเยอะแหละ แล้วก็จะเป็นการแบบ เอ่อปู ปู character ของแต่ละคนก่อนเนาะ
อือฮึ
ตอนต่อไปอ่ะ มันก็จะข้นขึ้นเรื่อยๆ มันจะมีเรื่องราวเยอะมากๆเลยอ่ะ
อืม
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
ตื่นเต้นเช่นกันเพราะละครเรื่องนี้จริงๆเราถ่ายจบไปได้สักพักหนึ่งแล้วแล้วก็ ถ้าถามตอนนี้ก็ก็ลืมเหตุการณ์หลายๆอย่างไปก็ก็น่าจะดีเพราะว่าเราเวลาเราดูเราจะได้แบบเอ้ยเออว่ะเกิดขึ้นเพราะมันถ่ายมานานมากๆแล้วพอสมควรใช่ไหมครับ
ใช่ อันนี้มันก็เลยทำให้รู้สึกตื่นเต้นไง เพราะว่ามัน
ว่าอะไรจะออกมาบ้าง
ฮะ
ว่าก็ตื่นเต้นว่าอะไรจะออกมาบ้าง
ใช่
ใช่ไหม
เพราะว่าจำไม่ได้แล้วไงว่ามันมีเรื่องราวอะไรบ้าง ต้องรอดู โอ๊ยเมอร์มาเล่นด้วยอ่ะ พี่เมอร์ไม่ได้อยู่ที่นี่
เดี๋ยวพาเดี๋ยวพาไปเล่นด้วยนะครับ
เออ ต้องพาให้เจอกันหน่อยละ ดูหน้ามันดิยูไอว่ามันเบื่อแล้วมั้ง <laughs> ดูมันทำหน้าดิ มันทำอะไรได้บ้าง
ทำอะไรไม่ได้เลยครับนอกจาก
กินอย่างเดียว
นอน ใช่ครับใช่ยังเบบีอยู่
เออ
มีคนถามมาครับว่า
นี่
how many episodes in in this ครับเราไม่รู้ครับผม
อุ๊ย Was it like eight? Is it eighteen?
I I don't know is it eighteen?
I don't know. ถามพี่อาสิ
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันครับยังไม่รู้ครับไม่รู้ครับยังไม่
ยังไม่รู้
หรอ
ใช่ครับ
I think it's a lot. Like อืมน่าจะ
มีหลายๆคนมาบอกว่า please speak English Kimberly
Oh, should we speak English?
The English version.
Okay.
So we have our T V series going on air at uh, eight thirty. So for everybody who wants to see me and Kimberly in the T V series, make sure you tune in to Channel three today. The series is called Song Seneha, or in English,
The I un twins.
yep, The Unidentical Twins. That's what it's called. Make sure you guys tune in, and I hope you guys like our series.
Yeah. I really hope that you guys like it because it's it um I'm very happy to to work with you again from uh เพียงชายคนนี้ When a Man Loves a Woman, right? And now
Yep.
second ละคร together, our second series together. So I'm really excited for tonight because we waited so long for it to like we worked on it like so long, and not only us that was work like put like a lot of effort in it.
Yep.
It was like um the whole production crew, everyone, every actor and actress and stuff. Like it's really, really hard, and it's like one of those characters that like it's so hard for me because I'm
And you, uh, you did, did a great job.
character.
Claps to you.
Ah, you too.
But the cool thing is, um, the cool thing is, this T V series is gonna go on air in many other countries as well, not only Thailand. So I'm sure you're gonna be able to watch it in, uh, first of all, in China for sure, and also มีประเทศอะไรบ้างนะครับที่จะได้ดูกัน
จะไม่ได้
Oh, many, many countries. So make, if you guys can watch it, make sure you watch it at the same time as we we have it in Thailand.
It's on the same time, right?
Uh, some depending on the channel, but uh, most of them are either same time or maybe one or two hours delayed.
Yeah. I really hope that you guys like it.
I mean, the worst case, I, I, I think you can watch it on our application, uh, uh, C H three plus, that's our the application, or I think you can check out YouTube and stuff like that as well.
เทนเซ็นเทนเซ็นกับ
For
วี ไอ ยู
uh, so
เทนเซ็นถ้ามือจีนเทนเซ็น
in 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 China, you can watch it on Tencent Video, and there's also V I U, the, the application for the T V. I think it's on there over there as well.
Oh, yeah. Mm-hmm.
Yeah, yeah, in Brazil, yeah, after two hours นะครับเขาบอก
Yeah. Like อะไรนะ
เอ่อตะกี้มีคนบอกนะครับ for people in Brazil, it's two hours delayed.
Oh, in Brazil too.
Yes.
Wow. Okay, now I'm getting words.
Mm. It's it's it, it's we're six minutes away.
<laughs>
We're six minutes away. So let's end.
Yeah.
Hi from Philippines. Hi.
Now this is my life in like um many many years. I've never I haven't done like uh thing. I have like last time I did like I Instagram live was probably like three years ago when I was in Germany or something.
Dude, but you just had an I G like two years ago, right?
Yeah, but I did it on somebody else's I G.
Oh, okay.
Yeah, so so that was the thing. I did it on manager's I G, but but you know, thank you.
Uh, well, it's an honor for you to be on <laughs> live with me.
Thank you for having
อินเดีย
Yeah. อ๋อเราเอ่อกลับมาพูดภาษาไทยกันไหม มีหลายคนบอกว่า
พูดภาษาไทยบอกพูดภาษาไทยหน่อยครับ สวัสดีครับ พูดไปแล้วครับพี่บอย
ไอ้บอยเพิ่งเห็นพูดไทยจริงเลยเอ้ยเมื่อคืนดูละครนะคะ ดูละครของคุณอยู่นะคะ สนุกมากเลยค่ะ เกือบจะร้องไห้เลยค่ะเอ่อตอนนี้ไลฟ์ได้สี่คนหรอ ไม่รู้เลยอ่ะ ปกติ ปกติ
เดี๋ยวละครเดี๋ยวละครจะจะมาแล้วครับผม
เออใช่ Do you wanna อยากไปไหม เจมส์
อยากฝากอะไรไหมเหรอครับ ก็อยากฝากให้ทุกคนได้ดูละครเรื่องนี้ เพราะว่าคือความสนุกในเรื่องของความความมันความเผ็ดความแซ่บอะไรเงี้ย ผมเชื่อว่าแบบมีแน่นอนครับ แล้วที่สำคัญคือใครที่อยากเห็นคิมเบอร์รี่ในบทบาทที่ท้าทายขึ้นไปอีกที่เขาไม่เคยเล่น ก็ติดตามดูด้วยนะครับ ได้กลับมาร่วมงานกับคิมเบอร์รี่ก็เป็นอะไรที่สนุกมากๆในการทำงานเอ่อเรื่องนี้หวังว่าคนดูจะชอบแล้วก็ดูอย่างมีความสุขนะครับ อยู่บ้านไปก็อย่าลืมดูละครกันด้วยนะครับ
Thank you ก็ฝากละครเรื่องสองเสน่หาด้วยนะคะ เป็นเรื่องที่ทุกคนคือตั้งใจทำมาก ๆ เลยอะค่ะ ทีมงานทุกคนคือตั้งใจมากนักแสดงทุกคนคือทุ่มเทสุด ๆ เลย ไม่ใช่แค่คิมที่บทยากแต่ว่าหลาย ๆ คนก็บทยากมากก็คือทุกคนออกมาจาก comfort zone ของตัวเองกันหมดเลย แล้วก็อยากจะ เราก็ทำหน้าที่ของเราเสร็จแล้วเนาะก็เหลือแค่คนดูอาจจะชอบหรือไม่ยังไง
อืม
ก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
ตอนนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคิมตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นตั้งแต่เช้าอะเมื่อเช้าไอตื่นมาตอนตีห้าครึ่งนะอยู่รู้ปะเออไอตื่นเต้นมากจริง
เต้นเนาะ What?
ตื่นมาใส่บาตร
อ๋อโอเคโอเคครับ
ตื่นมาใส่บาตรแล้วก็เนี่ย
ใช่
รอทั้งวันแต่ว่าเมื่อไหร่จะเย็นสักที เพราะว่าตื่นเช้ามาก อ่ะ โอเค
All right, last
Well, Talk to you, dude.
Yeah, talk to you soon. Lastly, thank you for everyone for coming to watch us uh, live. Take care and you guys like the ละคร
Yeah.
or T V series. We'll be on air in three minutes. So thank you very much. ขอบคุณนะครับคิมเบอร์รี่ที่ชวนมานะครับ
ขอบคุณ ค่ะ Talk to you soon. Bye, guys.
Bye
สวัสดี
bye. สวัสดีครับ